JarminCute มาแล้วค่ะ เรามาเล่นกับพอดและปันปัน ใน map Brookhaven ไปเล่นกันเลย
นิดนึง
ตื่นเต้น วันนี้ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ
นิดนึง
โอเคค่ะ สำหรับข่าววันนี้ เราจบเพียงแค่ข้อนี้นะคะ
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหันพวกเรากลับบ้านกันก่อนนะคะ
แล้วก็
ไปแล้วจ้า
เหงาแม่งเหรอ
เอาคุณผิด <laughs> นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ไปเราซื้ออะไรดีเราซื้ออะไร
อ๋อวันนี้เรายังไม่อยากซื้ออะเขาว่ามัน
เป็นของกลับบ้านดี เธอยังไม่อยากซื้อเดี๋ยวซื้อช็อกโกแลตไปกิน
จะเธอลืมแล้วเหรอว่า พรุ่งนี้เราต้องเดินแบบกันอีกอะ
โอเคพรุ่งนี้ต้องเดินแบบฉันขอซื้อช็อกโกแลตไปกินฉันหิว
พอเราบังอ้วนอ่ะ
มันจะไม่กินเลยฉันอยู่บ้านเลย ไปกลับบ้านกันดีกว่าอย่าเพิ่งเล่นมืดแล้วเนี่ย วันนี้ฉันอยากฝึกสเก็ตบอร์ดฉันจะได้หุ่นดีๆ
วันนี้ฉัน
ไม่ยายแพ้เหรอ
เธอจะขี่มอเตอร์ไซค์เหรอ ไปกันไปเร็ว
ใช่เราจะ
ไม่ยายผมว่า
กลับบ้านกันดีกว่า
ยังรู้เหรออาบให้น้องเลย
อย่าชนฉันนะ
บ้านเราอยู่ใกล้ๆโรงเรียนใช่ไหม
ใช่ใช่เอ้ยรอฉันด้วยส
ที่จำได้
ิ ไปไม่รอเลยไม่เป็นไรฉันปั่นจักรยานไปก็ได้ มาแล้ว วันนี้อากาศดีจังเลย ปั่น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  เออพวกเธอนี่ไปกันเร็วจริงๆเลย ไม่รอฉันเลยเนี่ย ทำให้ฉันต้องเดินมาอีก น่าจะอยู่ซอยตรงนี้นะ อยู่ไหนนะ เอาเรามาผิดซอยนี่นะ กลับบ้านก่อนกลับมาผิดซอยมาผิดซอย พวกนั้นอยู่ไหนกันนะ ไม่ได้ยินพวกนั้นเลย
นี่เธอนี่เธอนี่เธอนี่พอส
อยู่บ้าน
เธอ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 ลองโทรหาจามินหน่อยได้ไหมว่าจามินอยู่ไหนเนี่ย
แล้วแป๊บนึง
ลืมบ้านแล้วอ่ะวันอยู่ไหนเนี่ย จำบ้านไม่ได้
ฮัลโหลจามินอยู่ไหน
อ๋อเรากำลังบนมั่วอยู่เราจำบ้านไม่ได้น่ะ เธอมารับเราเธอมารับเราหน่อย
มาเดี๋ยวส่ง
จำบ้านไม่ได้บ้านหายบ้านฉันหายไปแล้วบ้านฉันอยู่ไหนเนี่ย
ส่งไปแล้วอ่ะส่งไปแล้ว
อ๋อโอเคฉันเจอบ้านแล้ว โอ้กว่าจะเจอฉัน วนอยู่ตั้งนาน มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยจามินทำไมเธอมาช้าจังเลยอะ
โอ้ยฉันหาบ้านไม่เจออ่ะ
เอาเหรอ
ใช่
งั้นเดี๋ยวเราเข้าบ้านกันก่อนเลยดีไหม
โอเคไปเราเข้าบ้านกันดีกว่า นี่คือเราเอาหัวโขก
เข้าบ้านกัน
ประตูเลย
มาเธอรีบขึ้นไป
รีบขึ้นไปอาบน้ำดีกว่า
ฉันขออาบก่อนได้ไหมอ่ะ
จะได้ไปนอนเร็วๆ
เดี๋ยวเขาไปตากล้องก่อนนะ
ได้เลย ห้องอาบน้ำอยู่นี่ไงอ้าวเธออาบน้ำอยู่เหรอ นั่นก็นี่ <laughs> เสื้อผ้าก็เยอะแยะไปหมดเลย งั้นเดี๋ยวถ้าเธออาบน้ำเสร็จแล้วเธอเรียกฉันด้วยนะเดี๋ยวฉันจะนั่งเล่นโทรศัพท์ตรงนี้แหละ จะดูเฟซหน่อยว่ามีอะไรมาเพิ่มหรือเปล่า
นี่จามินมาแล้วฉันเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ เธอไปนอนก่อนเลยเดี๋ยวฉันขอไปอาบน้ำก่อน
โอเค
อาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำมีน้ำอยู่ตัว1 2 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13
นี่เธอจามินทำไมเธอร้องเพลง
โอ๊ย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ทำไมเธอร้องเพลงได้ดังจังเลยมันดัง ดังมากๆเลยนะรู้ไหมฉันตื่นเลย
หรอ ขอโทษนะ
ครั้งนี้อย่าทำอีกล่ะแต่ฉันนอนต่อก่อนนะ
เดี๋ยวฉันขอหวีผมก่อน
แต่ฉันขอนอนก่อนนะ
ได้เลยเดี๋ยวฉันขอหวีผมแป๊บหนึ่ง วันนี้เอาเป็นทรงอะไรดีนะ เอาเป็นทรงอันนี้ก็แล้วกัน ไปนอนดีกว่า ราตรีสวัสดิ์นะ
ปิดไฟด้วยล่ะ
ไอ้ฉันลืมปิดไฟแป๊บหนึ่งเธอปิดไฟยังอ่ะ ฉัน
ปิดแล้ว
ข้างนอกนี่สวิตช์ไฟมันอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย อ๋อเจอแล้ว แล้วก็ฉันลงไปปิดข้างล่างด้วยดีกว่า หรือว่าฝากให้ตากล้องปิด ดี โอเคไม่เป็นไรฉันไม่ฝากแล้วฉันปิดแล้ว แล้วก็มาปิดตรงชั้นล่างสุดด้วย ไม่มีใครปิดเลยชั้นล่างเนี่ย แล้วตรงนั้นมันอะไรอ่ะมันยังเปิดอีกอ่ะ ห้องน้ำเนี่ยไม่มีใครปิดเลย ฉันปิดเองก็ได้ ขึ้นไปนอนดีกว่าไม่ได้นอนมานานแล้วต้องนั่งไล่ปิดไฟนะ ห้องนี้ก็ยังไม่ ปิดให้ ง่วงจังเลย ง่วงจุงเบย เงื่องสังเสย ง่วงจุงเบยง่วงจุงเบยง่วงกวงง่วงจุงเบย
เอ้ย
ไอ้เน
โอ้ยตื่นแล้วตื่นแล้วโอ้ยสายแล้วสายแล้วทำไงดี
ี่ย
ที่เธอรู้ไหมว่าเธอทำฉันตกนี่
ให้ไปล้างหน้าก่อนไปล้างหน้าก่อนดีกว่า ไปล้างหน้าก่อน
กัน
อะไรเนี่ย
เฮ้ยฉั นขอล้างหน้าก่อนนะ
ทำไมจามินหน้าตาเป็นแบบนั้นอ่ะ
ทำไมล่ะโอ้ฉันเพิ่งตื่น เฮ้ยฉันผีผมแปรงฟันแป๊บนึง เฮ้ย ฉันจะสายแล้วรีบหวีผมก่อน วันนี้ส่งอะไรดีช่วยคิดหน่อยช่วยคิดหน่อย ถ้าวันนี้ฉันขอย้อมสีผมดีกว่า
แล้วแต่
วันนี้ฉันจะย้อมสีผมเป็นสีม่วงก็แล้วกันนะ
ฉันก็จะย้อมสีผมเหมือนกัน
อ๋ออันนี้มันเป็นเทรนสีม่วง
ไม่ยอม
เลยเอาสีผมเป็นสีม่วง
ฉัน
งั้นฉันแปรงฟันก่อน โอเคฉันแปรงฟันเสร็จแล้วฉันไปอาบน้ำก่อน โอ้ยจะไม่ทันแล้ว
ย้อมสีเป็นสีนี้ละกันสีนี้สวย
แล้วก็วันนี้
ไปดีกว่าไปดีกว่า
มันเป็นเทรนสีม่วงใช่ไหมฉันก็ต้องหาเสื้อผ้าสีม่วงด้วย วันนี้ใส่ชุดเป็นชุดอะไรดี มันมีชุดอะไรบ้างนะสีม่วงแต่สีม่วงมันหาเป็นชุดที่หาที่ยากสุดเลย ในหมู่เสื้อผ้าของฉันเนี่ย ไปใส่ชุดสีม่วงก่อน เฮ้ยเอาชุดนี้ได้หรือเปล่านะ เฮ้ยชุดนี้
กริ๊งกริ๊ง
ได้หรือเปล่าอ่ะ
กริ๊งกริ๊ง
เอาชุดนี้แหละ
กริ๊งกริ๊ง
ใครโทรมา
กริ๊ง
ทำไมหรอ
กริ๊ง จามินเสร็จยังเนี่ย
ฮะ ยังเลย
ฉันนอน
เราตื่นสาย โอเคเรามาแล้วมาแล้วมาแล้วเกือบไม่ทัน ลงบันไดแป๊บหนึ่ง
เร็ว
โอ้ยมาเร็วๆดิจามิน
ขอบางสาย
โอเคฉันกำลังไป
แค่นั้น
แล้วฉันก็
จามินซ้อน
ฉัน แป๊บหนึ่งนะฉันประสบอุบัติเหตุฉันหัวติดกำแพง
รถฉันสิ
ไปด้วยไปเลย
เธอซ้อนรถฉันนะ
โอ้ยเกือบไปไม่ทันเนี่ย
ฉันซิ่งไหมฉันซิ่ง
โอ้ยเธออย่าซิ่งแล้วพาฉันหล่นนะ เธออย่าซิ่งพาฉันหล่น อันฉันเดี๋ยวสมอลเล่ เดี๋ยวไม่ได้ไปกันพอดี
เอาเหรอ
นี่ไปเร็ว เร็วเร็วเร็ว
เราเล่นกันลูก
โอ้ ยดีนะกรรมการยังไม่มาไปรีบเข้าเวทีกันก่อนรีบเข้าไปแต่งหน้าอะไรกันก่อน
โอ้ย สีแรกของเราคือสีม่วงเหรอเนี่ย
ใช่สีม่วงฉันเตรียมมาแล้วเนี่ยฉันใส่เสื้อกางเกงมาแล้วฉันใส่เสร็จแล้ว
ฉันไม่รู้ไงฉันไม่รู้แต่เธออย่าเพิ่งบังฉัน
เพราะว่าฉันตอนนั้นฉันเห็นกรรมการเขาคุยกันว่าพรุ่งนี้จะเป็นสีม่วงฉันก็เลยเตรียมมาแล้วสีม่วง ฉันขอแต่งหน้าเป็นสีม่วงก่อนนะ
เธอรู้ได้ไง
แล้วก็กระเป๋าจะเป็นสีม่วง หรือว่าสีอะไรดี
เหรอ
ใช่
ตรงเสื้อนี้ฉันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเข้า
ฉันเอานี้ดีไหม มันม่วงไหม
มันไม่บอกเธอ เอาอันอื่น
มันสวยไหม
สวยตรงไหน เธอรีบไปเลย
ฉันชอบเป็นปลาฉลาม
หรอ เหรอ
ทำไงดีทำไงดี มันสีม่วงนี่มันมีอันไหนบ้างนะ
ไม่รู้ก็ยังไม่เลิกเล่นกันอีกเหรอ
มีคนโทร
เรา เฮ้ยใครโทรมาเพื่อน
ฮัลโหลกิมเล้ง ฮัลโหลกิมเล้ง
ฮัลโหล
เธอมาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
ใช่พวกเราก็ไม่รู้เหมือนกันพวกเรากำลังเตรียมตัวขึ้นเวที
เธอโทรมาหาฉัน ใช่พวกเรากำลังเตรียมตัวขึ้นเวทีกันเลยแล้วเลิกลักกันมากเลย
ใช่เราเลิกลากกันพวก
สีม่วง
เออเล่น Brookhaven ฉันก็ไม่บอกเล่น
เราเดินมั่วแล้วเนี่ย
Brookhaven ทำไมไม่โทรตามฉันหาฉันก็บอก
อ๋อเราถ่ายคลิปกันอยู่ แล้วเราเลิกลักมาเลยเนี่ยเราต้องขึ้น
เอ้า
ใช่
เวทีแล้วทำไงดีอะผ่านไหมอะ
เดี๋ยวแค่นี้นะฉันขอไอ้นี่ก่อน
จะแต่งได้แล้วจะอย่าเพิ่งแต่งหน้าสิ ทีม yellow ขึ้นได้ไปเร็วพวกเรา
เฮ้ยไปเร็ว
เร็วเร็ว เธอร้องเลยเดี๋ยวฉันเต้น
เร็ว เรา
เธอร้องให้ดังกว่านี้หน่อยสิฉันไม่ได้ยินเลย
So hell so hot oh so
เหมือนฉันเต้น เหมือนฉันเต้นอย่างเดียวเลย
So hot oh so
โอ้เธอฉันเล่นได้สิ
โอเคก็เข้ามาเลย ฉันกำลังขึ้นเวทีอยู่
ฉันเข้ามาตั้งนานแล้ว
เฮ้ยทีมสีม่วงหมดเวลาแสดงแล้วไปเลยไปเลยกลับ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 ต่อไปเป็นสีอะไรอ่ะสีฟ้าสีฟ้าต่อไปเป็นสีฟ้า
จบแล้วเธอจบแล้ว สีฟ้าเฮ้ยของเราผมฟ้าพอดีเลย
แล้วผมม่วงอะไรผมไม่เปลี่ยว
โอเคดีนะฉันเจอชุดที่มันสวยอ่ะสวยมาก
พวกเธอ
ชุดนี้สวยเสื้อตัวนี้สวย
นี่พวกเธอกอบคอนเทนต์ฉันหลอกหลอนเนี่ย
งั้นฉันเอาตัวนี้ก็แล้วกันนะ
อะไร
โอเคเดี๋ยวฉันเอาเป็นตัวนี้แล้วกัน
พอส พอสทำไมเธอเงียบแปลกๆ อะไรฉัน เป็นตไอ้ฉันเป็นตากล้องฉันก็ตากล้องเขาจะเงียบเงียบไม่ใช่เหรอ
นี่เธอดูสิสวยไหม
เฮ้ยสวยสวย แต่เธอไปลดขาเธอก็ดีนะ
เฮ้ย เธอยังเหลือเวลาอีกเยอะเลยอะเราตกแต่งอะไรเพิ่มดีไหมอะ
เอากระโปรงไหมปะฉันใส่กระโปรงดีกว่า
ฉันไม่ใส่
ฉันใส่ นี่ไง สวยไหมฉันว่าไม่สวยถอดออกดีกว่า
เหมือนเดิมนี่แหละดีสุด
ทีม yellow โอเคไปเร็ว อุ้ยอะไรนะ บังหน้าจอสุดๆอุ้ยกรรมการขึ้นเวทีได้ด้วยเหรอ
ไม่
กรรมการ ฉันงงอยู่ด้วย
เอาไปก่อน
นี่นะครับคือรายการ Yellow โอ้มาขึ้นเลยอย่างนี้นะครับเราก็ได้ทำการเห็นทีม Yellow เต้น กันนะครับ ก็ถ้าใครคิดว่าทีม Yellow
เฮ้ย เล่นไม่ดี
เก่งนะครับก็โหวต สีเหลืองเลยนะครับ ก็ชูขึ้นมาเลยนะเดี๋ยวกรรมการจะให้คะแนนเอง
แป๊บ เราวิ่งไป เธอแป๊บนะฉันกำลังวิ่งไป
โอเคนะ แต่ดูเหมือนขาดใครบางคนไปนะ
จบแล้ว
ทีม Yellow คุณปันปัน คุณเหมือนขาด
มันไม่ใช่ yellow มันคือโยโร่โย
ไม่
yellow อะไรล่ะโยโร่
เราเอาเป็น Yellow ไง ปิดชื่อ
เปลี่ยนชื่อบ้างสิ
อ๋อ
โอเค
เฮ้ย
พอที่เธอเปลี่ยนสีรถหรอกนะนี่
ทีม Yellow พอได้ ต่อไปเป็นสีอะไรอะเพื่อน
เธอต่อไปเป็นสีขาว
สีขาวเหรอหายากจุงเบย
เล็กต้องเป็นกรรมการกับเขา
นั่นดิ เธอรู้ไหมเธอบางชั้นน่ะ
ฉันไม่ได้
ฉันไม่รู้อ่ะ ฉันไม่รู้ฉันจะรออะไรบ้าง
ฉันไม่ได้ปังเลยนะ
งานเล้งอ่ะเป็นคนดูแล้วกัน
ฉันเอาชุดดีดีไหมขาวจั๊วเลย
นี่เธอเป็นไง ไม่เอา ขาวเกินไป
แล้วขาวดีไหม
อันนี้มันดำเธอ
หรือว่านี้ เอานี้ไหม
ฉัน รอบนี้ฉันจะใส่เป็นกระโปรงตัวนี้นะ
ฉันใส่นี่ก็กัน
ไงเธอ
พวกเธ
ทีม
ฉันน่ะ
อจำไว้เลยนะถ้าพวกเธอจะเล่น Brookhaven พวกเธอต้องโทรหาฉัน
โอเคได้เลยปะ
โอเคได้เลย
Yellow ไปได้โอเคมาแล้วใช่
เธอลองบ้างสิ
นี่นะครับต่อไปเป็นทีม Yellow อีกแล้วนะ เราก็จะมาดูเขาแสดงกัน
ฉันไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
เต้นต่อเต้นต่อเต้นต่อเพื่อ
เดี๋ยวฉันเปิดเพลงให้ไหมเอาไหม
เอามาเปิดเพลงเลย
เอาไหมเดี๋ยวฉันเปิดเพลงให้
เปิดเพลงเป็นเพลง
แป๊บแป๊บ
ฉั อยู่ริมมหาลัย
แป๊บ
ดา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 
ไม่ ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเธอพอส ID อะไร ID อะไรจะเอาเพลงอะไรอ่ะเอา ID มาเร็ว
มา
เดี๋ยวนะ
ฉันว่าไม่ต้องเปิดเพลงดีกว่านะ
ไม่ต้องเปิดเพลงดีกว่า ID มาเร็วๆเดี๋ยวเปิดให้
ผ่านไป
ไม่ต้องมันติดลิขสิทธิ์
ผ่านไป มันวนเวียนให้อยู่
เอาโอเคได้
อะไร
ได้แล้วแต่นะฉันไปแล้ว
ไป
ฉันไปสร้างบ้านของฉันแล้ว
ให้เกมเล็งเหลา
แล้วแต่แล้วแต่
เกมเพลงให้เธอร้อง
พวกเราถ่ายคลิปอยู่
นี่นะ
ถ่ายคลิปอะไรอ่ะ
ถ่ายคลิปลง YouTube
คลิป story
นี่นะโอเค
นี่เธอ
เสร็จแล้ว
เธอฉันอยากเล่นละครอ่ะฉันอยากเล่นละคร
ต่อไป
ตาคนตบตาเหรอ
ต่อไปสีดำเธอมา
จับแป้งจับแป้ง
เธอต่อไปสีดำสีโปรดฉันเลย
เธอ ไม่ใช่ถึงเวลากลับบ้านแล้วหมดเวลาแล้วเธอดูเวลาด้วย
มาเร็ว อ๋อเหรอ
ไปกลับ
อ๋อเหรอ นี่มายืนหน้าทีวีมาไอ้มายืนหน้าตรงนี้กันทุกคนเร็ว
ทุกคนเป็นไงบ้าง
โอ้ยสบายดีมากเลย
มายืนตรง ทุกคนเลย
แล้วเธอทำอะไรอ่ะ
มายืนตรงนี้ทุกคนเลย
เดี๋ยว
เธอฉันอยากซื้อพรีเมียมอะแต่ฉันซื้อไม่ได้
มายืนกันตรงนี้ให้ครบทุกคนเขาว่าเขาจะปิดคลิปแล้ว
ก็ขอขอบคุณทีม Yellow ที่มาเต้นในวันนี้นะครับ โอเค
คุณก็แค่
เราก็ทำให้ทีม Yellow ปิดตัวกันนะครับ
ก็ สำหรับวันนี้เราก็ขอตัว ไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิป
ไม่ใช่ครับ ให้ทีม Yellow เดี๋ยววันนี้ก็หมดเวลาการถ่ายแล้วนะครับ
บ๊ายบาย เสร็จแล้ว ทุกคน
ก็เราก็จะทำให้
เขาต้องไปกินข้าวบ๊ายบาย
ทีม Yellow ออกไปก่อนนะครับ โอเค
เย้ทุกคน
bye bye
ไปหน่อย ทุกคนเป็นไง วันนี้เป็นไงบ้าง